สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ ค่ายมวยของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับวันนี้ก็ บิณฑบาตเช้านะครับเฉพาะวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะไปรับ ภัตตาหารเช้าที่บ้านของ บ้านเจ้าของอมรินทร์ทีวีนะครับแล้วก็ต่อไปที่บ้านของทนายอนันตชัยนะครับแล้วก็ ไปพักที่ลาดพร้าว 71 นะครับตามตารางกิจนิมนต์นะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะอยู่เต็มวันนะครับท่านหลวงตาพร้อมคณะก็จะอยู่สนทนาธรรมเต็มวัน นะครับ จนถึงตอนกลางคืน นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะเดินทางออกไปตั้งแต่ดึกๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ จะมาที่ค่าย มวยพี่สามารถก็มาวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับพี่สามารถของเรา นะครับ พี่สามารถแล้วก็ภรรยานะครับ ก็กำลังใส่บาตร เดี๋ยววันนี้ ท่านหลวงตาก็ นะครับ จะฉันภัตตาหารอยู่บนสนามมวยนะครับวันนี้แล้วก็ให้โอวาทนะครับคำสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาเดี๋ยวจะถ่ายทอด ต่อเนื่องให้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ เข้ามารับชม นะครับ เนี่ยนะ วันนี้ทีมงาน สื่อสารมวลชนเรานี่ มาครบทุกสำนักนะครับหมายถึงสำนักของเราเองนะครับเรา ทำการก่อตั้งนะครับเรื่องของการทำสื่อ อะไรของเราเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งสื่อ อย่างอื่นแล้วนะครับทำเองนะครับ นี่นะครับ พี่สามารถก็เป็น นะครับอดีตนักมวยนะครับแล้วก็ภรรยาแล้วก็พี่ เอหรือเปล่านะครับพี่โอพจนานะครับเนี่ยเป็นเจ้าของสถานที่ นะครับที่ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเป็นช่องของ คุณมอสทะเลนะครับช่องของพี่สามารถที่ทำเรื่อง นะครับนักมวยเรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็ฝากเข้าไปติดตามด้วย นะครับ นะครับบรรยากาศ ญาติธรรมต่างๆนะครับมากัน นะครับ คุณชุติมาร่วมใส่บาตรกับหลวงตา100 บาทนะครับขออนุโมทนา สาธุนะครับ พี่น้องต่างๆนะครับที่มีความศรัทธาอะไรต่างๆก็ เข้ามากราบท่านหลวงตาโน่นนะครับ
วันนี้เก็บก็ มีใจหลวงตาเนาะ มอบปัจจัย100,000 บาทให้กับสามารถ เพื่อช่วยเหลือสมาคมนะสมาคม พวกเราก็ได้มีส่วนร่วม นะ สามารถ ทำสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก สามารถได้ดี นะ ช่วยเหลือ นักมวยเก่าๆนะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นั่นแหละ นะ หรือว่า ทำหน้าที่ในอาชีพนะ ได้
ขอโทษครับ
สมบูรณ์ ได้ดี ซึ่ง หลวงตาว่าเก่งน้ำจิตน้ำใจทั้งหลายอย่างความเสียสละ
ขอโทษนะครับ
นะหลวงตาในฐานะเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ ได้มีโอกาส ร่วมกับสามารถถือว่าเป็น สิ่งที่ดีเป็นบุญวาสนาร่วมกันนะ สามารถนะเมื่อก่อนเห็นแต่ ใน ทีวีใน อะไรหลายๆอย่าง แม่พอมาได้รู้จัก นะได้รู้จักเขา หลวงตาเขาว่าโอ้คนนี้ไม่ธรรมดาจิตใจดีงามมาก นะ จิตใจดีจริงๆนะสามารถที่จะเลย นะ ไม่ใช่ดีอย่างเดียวนะใจงาม คือช่วยเหลือ เผื่อแผ่เพื่อนฝูง นะ ใครตกทุกข์ได้ยาก ก็สามารถหยิบยื่นเข้าไปช่วยนะ แล้วก็มีภรรยา ที่ สนับสนุนในความดีนี้จะขาดไม่ได้ก็คือมอสทะเลเนี่ยโอ้ยนะ น่ารักมากคู่นี้เขานะ หลวงตาได้มี ได้รู้จัก คนดีๆนะ ก็ อยากร่วมวันจะตาย นะชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี้ย ถ้าทำอะไรได้ก็จะร่วม นะทุกงานนะ ใจแรกใจเขาบอกนะ คนดีนะ ต้องได้ดีไม่ได้ก็จะทำดีนะทำดีนะ จนตายโดยไม่มีข้อแม้ นะ จะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ นะขอให้ทำดีไว้ทำกุศลไว้ นะ ชีวิตที่เหลืออยู่ ขอมอบ ลมหายใจที่เหลืออยู่นี้เพื่อคนอื่นเพื่อศาสนา นะ อาจจะพา กัน ต่อสู้ นะกับ ความไม่ดีในใจตัวเองให้ได้นะ พยายามหลวงตาพยายามบอก เพื่อนๆนะเนาะ สำหรับหลวงตา รู้สึกว่าชาตินี้ นะ จะทำสิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อตนแหละ ตัวเองเนี่ย ไม่มีประโยชน์แล้ว เหลือเป็นประโยชน์คนอื่นนะ ชีวิตที่ประเสริฐคือชีวิตที่ มีคุณค่าต่อคนอื่น นะ มีชีวิตเพื่อคนอื่นนั่นแหละคือชีวิตอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้า บอกไว้ทิ้งไว้ให้พวกเรา นะ เพราะฉะนั้น เป็นยังไงก็ช่างนะ
เสร็จแล้วบอกจะลงแล้วเนี่ย
หลวงตา วันนี้เป็นไงโอเค
พี่
นะ
หลวงตากำลังเทศอยู่เดี๋ยวรอก่อนก็ได้นะ
แล้วก็ของกินได้ โอ้เกือบกูกินแล้วทำไมบอกกูนะ เกือบแล้ว เกือบกินแล้ว นึกว่าข้าวผัด นะ เพราะฉะนั้นเนาะ หวังว่าพวกเรา ทุกคนที่มา จะได้รับสิ่งที่ดีๆที่เป็นประโยชน์แก่จิตใจตัวเองเนาะวันนี้ได้มาเห็นพระอาจารย์หน่อยพระอาจารย์ตะวันนะครูบาพงเทพครูบาชาย ครูบาแมนเนาะ ซึ่งเป็น พระที่ถึงไม่งดงามก็เป็นพระที่เลิศในใจที่ดี ที่ฝึกใจที่ดีเนาะ ส่วนถ้าใครอยากดูพระที่หน้าตาดีก็ดูหลวงตานี่ก็พอ โอเค นะ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะตอนนี้มันดูไม่ได้ก็ดูเอาเองเราคิดว่ามันหล่อๆแล้วกัน อดีตเคยแรง นะ ก็ นิมนต์ นิมนต์เลยครับ นิมนต์ครูบาอาจารย์ สามารถมอสและเพื่อนๆมาประเคนเนอะ ประเคนอาหารภัตตาหาร พระป่าหรือพระอรัญวาสีเรียกว่าเนี่ยสายอรัญวาสีสายป่าอรัญแปลว่าป่า จะไม่ค่อยมีพิธีรีตอง นะ เขาเรียกวิปัสสนาธุระ นะ มีสองสาย คันธาธุระ ธรรมยุทธ คันธาธุระ ก็คือ ทำ เรียนปริยัติอย่างเงี้ยแต่เขาเรียกคันธาธุระเป็นเจ้าคณะเป็นฝ่ายปกครอง เขาเรียกคามวา
นะ สายบ้านคำแปลว่าบ้านคำวาสีนะแต่สายหลวงปู่มั่น เรียกว่าอรัญวาสี สายนี้ไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้ท่อง อันนี้สอนกันให้ลืมให้ปัญญาอ่อน ให้โง่โง่จนโง่ที่สุดจนสุดโง่เลยนะ พวกเรา สอนกันจดต้องจดต้องจำต้องเรียนต้องเขียนต้องอ่าน พวกเราต้องเนี่ยฝึกเพื่อจะหยุดจำหยุด เขียนหยุดจำทุกอย่างลืมทุกอย่าง นะ จนสิ้นแห่ง ความคิด สิ้นแห่งความปรุงแต่ง สิ้นแห่งสัญญาพยายามตัดสัญญาอารมณ์พวกนี้ให้ขาดสะบั้นลงนี่คือ วิปัสสนาธุระ ไม่ใช่คันธาธุระนะ ก็เลยไม่เห็นพิธีรีตองอะไร นะ ไม่มีอิมานิอิมานิไม่มีงานนี้ไม่มา <laughs> และหลวงตาก็ไม่ค่อยชอบอิมานิ <laughs> ไปที่ไหนก็ไม่อิมานิอยู่เลย <laughs> มายังพันเต อย่างเงี้ยนะไม่รู้มันมาแล้วยังไงอิมานิเนาะ พวกหลวงตาไม่มีอิมานินะ <laughs> จริงๆนะอิมานินี่โผล่ทุกวัดเลยเดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่าพิธีกรรม ทางศาสนา แต่หลวงพ่อหลวงตาเรียกว่าไม่มีพิธีตัดออกเลย พิธีกรรมไม่ใช่นะ ก็ทำให้งดงาม แต่ถ้าเราไปติดพิธีกรรมล่ะ ไปยึดพิธีกรรมตัวนั้นล่ะหนักเลยนะ ที่จริงคนทำดีไม่มีวิธีรีตองหรอก จริงไหมทำชั่วยังไม่ได้หาวันเลยหาเวลา <laughs> จริงไหมล่ะ ฮะ ทำดีแล้วแหมหาวันโน้นวันนี้ <laughs> จริงไหม มันก็ประหลาดเนาะ นะ นั่งอยู่ดีๆก็ไปคิดไปเกลียดคนนั้นรักคนนี้อยู่เนี่ยมัน ใจดวงเดียวเที่ยวรักเที่ยวโกรธเห็นไหมดูดีๆความคิดเนี่ยมันเข้าบ้านคนเข้าบ้านใครมั่ง จริงไหม นอนอยู่กับผัวก็ไปคิดถึงไอ้หนุ่มอยู่ <laughs> ถ้าความคิดมันมีเสียงมีภาพเราเอ้ยฆ่ากันตายเลยกูว่า นี่เห็นไหมดูดีๆนะดูใจตัวเองเนี่ยว่ามันคิดไปถึงไหนแล้วเนาะ ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรม ดูกายกายะตัวนี้แปลว่ากองแปลว่าลมหายใจเข้าหายใจออกกายเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนะ กายแปลว่าลมเข้าลมออก สังขารสามเห็นไหมที่วิสาขาไปถามพระพุทธเจ้า อะไรคือสังขารสาม กายสังขารหนึ่ง วจีสังขารหนึ่งมโนสังขารหนึ่งนี่เขาเรียกว่าสังขารสาม กายสังขารคืออะไรเป็นไฉน กายสังขารคือลมเข้าลมออกปรุงแต่งลมนั่นแหละเรียกว่า กายสังขาร วจีสังขาร ก็คือปรุงแต่งคำพูด พูดไม่ตรงกับใจนั่นแหละ นะ ไม่สวยก็บอกสวยอย่างเงี้ย จริงไหม โกหกนะฮะมันว่ายากเราเรียกปรุงแต่งคำพูดกลัวจะ พูดให้ถูกใจเอาใจคนอื่นไงทั้งที่มันจริงอะนะ จริงไหม ไม่รักก็บอกรักไม่ชอบก็บอกชอบอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเรียกวจีสังขารปรุงแต่งคำพูด นะ ส่วน จิตตสังขารหรือมโนสังขารนี่ตัวแสบ จุดเริ่มต้นเลยความคิดปรุงแต่งเนี่ย นี่จุดกำเนิดในการเกิด นี่ตัวใหญ่เลยมโนสังขาร นะ คือเรียกว่าจิตตสังขารก็ได้ความคิดปรุงแต่งเนี่ย เห็นไหม จะใส่ชุดขาวนั่งสงบอยู่ปากไม่พูดกายไม่ได้ทำแต่ใจเนี่ยโอ้โห นะ ยิ่งมาเห็นพระหน้าตาดีอย่างหลวงตาคิดไม่ดีกู จริงไหมเอาละกูสังเกตแม่ชีกูตาเยิ้มเลย อยู่ที่วัดเลือดกำเดาไหลเลย นี่ เขาเรียกว่ามโนสังขาร ความคิดปรุงแต่งไปเรื่อยเนาะ จะงามจะดีอย่างเงี้ยเห็นไหม พอได้กันจริงๆแล้วมันก็เป็นผีตัวหนึ่งเหมือนกัน เหมือนหลวงตาสมัยเป็นเด็กหนุ่มอยู่บ้านนอกเป็นคนอีสาน ไปดูหนัง พี่คะพี่ขาโอ้เต่าว่าก็ต้องมีเมียเป็นคนไทยพูดเพราะเหลือเกินอย่างเงี้ย นะเข้ากรุงเทพหา ได้กันสักพักไอ้เหี้ย โอ้ นะแต่พวกเราคงไม่เป็นหรอกเนาะ พูดถึงทางโน้นนะทาง หลวงตาอาจจะไม่เจอเท่าไหร่ นะเหมือนกันถ้าโมโหมานะ ถ้าโมโหมาด็อกเตอร์กับป.4 นี่ก็โง่พอๆกัน นะ จำไว้ นี่เขาเรียกว่าจิตตสังขารนะเกิดจากตัวนี้แหละไม่พอใจ ถ้าพอใจก็สุข ถ้าไม่พอใจก็ทุกข์มีสองอย่างเขาเรียกฉันทะนะ นี่เห็นไหม วันนี้ เจอพระ สิ้นคิดและไร้สาระด้วย <laughs> แต่หน้าตาพอดูได้ เฮ้ยนะ <laughs> แหมถ้าหน้าตาไม่ดีไม่ชี230อ่ะอยู่วัดจริงไหมมันเป็นสิ่งที่รับประกันอยู่จริงไหม <laughs> เพราะฉะนั้น นะ ธรรมะมันอยู่ที่ใจเห็นไหม เมื่อคืนนี้บอกแล้วอยู่ที่ใจ เหตุเกิดจากใจสวรรค์นรกอยู่ที่ใจบัณฑิตคนพาลอยู่ที่ใจนิพพานก็อยู่ที่ใจกิเลสก็อยู่ที่ใจเพราะงั้นต้องดับใจ ดับที่เหตุ พอไม่มีใจมันก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีกระจกฝุ่นก็ไม่เกาะ เห็นไหม นะก่อนจะหลงคนอื่นหลงสิ่งอื่นก็หลงตัวเองนี่แหละก่อนจริงไหม ไม่เชื่อมึงไปส่องกระจก เห็นไหมหลงตัวเอง <laughs> จริงไหมล่ะ สุดยอดในความหลงเลยจริงไหม นะเมื่อก่อนก็หลงนะหลวงตาเนี่ยไม่ได้หลงตัวเองนะเป็นหลงคนอื่น <laughs> นี่พอเห็นความโง่ของตัวเองก็คือเห็นธรรม ไม่ได้เห็นอะไรหรอกเห็นว่าตัวเองโง่ เมื่อไหร่รู้สึกว่าตัวเองโง่นะแล้วเริ่มฉลาดแล้ว นะ จริงไหมเตี้ย ทำไมใส่หน้ากากด้วยหายใจลำบากแล้วนะลุง กลัวเป็นโควิดผมออกจากบ้านทำไมวะ <laughs> แหมเป็นอะไรก็เป็นด้วยกันไม่ดีหรือ ลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ นะ เนี่ยหลวงตายังไม่กลัวเลย นะ ถ้ามันจะเป็นเนี่ยมึงนอนอยู่บ้านมันก็เป็น ไม่เป็นโรคก็ตาย นะเกิดมาตาย นะถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิด เพราะเหตุของการตายคือการเกิด นะ นะ แหมอยู่นานขนาดนี้แล้วยังอยากอยู่ต่ออยู่ <laughs> ฮะ ตายซะเตี้ยเอ้ย นะเปลืองข้าวเปลืองหมูปลาเขานะแหมอย่าอยู่นานกูยังไม่อยากอยู่ ถ้าฆ่าตัวเองกูโดดน้ำตายแล้วป่ะนะจริงไหม แหม เนื้อหนังของมึงที่ไหนล่ะ เนื้อวัวเนื้อหมูทั้งนั้นแหละ <laughs> จริงไหมล่ะ แม่ห่วงดีนัก <laughs> เนี่ยนะ กายเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุสี่นะประกอบด้วยธาตุปวัตมานังเห็นไหมมีธาตุหมุนเวียน กิน ออกขี้ เห็นไหมถ้ากินแล้วไม่ขี้ตาย ถ้าไม่ออกจริงไหม ดูแล้วกินขี้ตัวเองนะเตี้ยเลย เอ้ามึงขี้ออกพืชก็กินเข้าไปใช่ไหม สัตว์อื่นอู้หมุนเวียนไงดูแล้วกินขี้ตัวเองนะกู <laughs> มันจะพิศวาสน่าสนใจตรงไหนวะจริงไหม นะ ดูดีๆนะพระพุทธเจ้าว่าปวัตมานังหมุนเวียน มันไม่ได้มาจากดาวอังคารหรอกของกินเนี่ยจริงไหม ก็มาจากโลกเนี่ยขี้ออกไปเป็นดินเห็นไหมเป็นปุ๋ยพืชกินเข้ามาสัตว์กินเข้ามาไปมาก็หมุนเวียนมาเข้าปากตัวเองอยู่ดี จะรีไซเคิล <laughs> จริงไหมแหม แต่อย่าไปกินขี้ตัวเองเลยนะให้เขาออกรีไซเคิล <laughs> จริงไหมที่จริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆบาวัตมานัง หมุนเวียนนะ สูดลมเข้ามากๆก็ลมไม่ออกก็ไม่ตดออกก็ตายเลยมึงเลยจริงไหมไม่ขี้ออกไม่ฉี่ออกจริงไหม เพราะฉะนั้นดูดีๆ ไอ้ที่สวยงามๆที่มึงว่าน่ะจริงไหมมึงไม่ลองอาบน้ำสักอาทิตย์หนึ่งดูสิ ฟันไม่แปรงสัก2 วัน 3 วันมึงไปคุยกับคนอื่นดูสิเหมือนอมขี้แล้วไปพ่นเลยกันนั่นแหละ <laughs> จริงไหมล่ะ มึงดูสิจริงไหม ก็ยังว่าเนี่ยผัวเมียมันรักกัน ถ้าอยู่2 ต่อ 2เวลากำลังงานทางนั้นขึ้นมามันจูบกัน นะกินน้ำลายกันตอนนี้มึงลองถ่มน้ำลายให้มันกินดูสิมันจะกินไหม นะ จริงไหม ตอนนั้นโอ้โห หน้ามืดเลย <laughs> จริงไหมเขาเรียกกลายเป็นสัตว์เพราะมันสร้างพลังงานเหมือนกัน เวลามันสร้างพลังงานมาเนี่ยลมหายใจจะเปลี่ยนเห็นไหม นะ ถ้าเราควบคุมลมหายใจได้ควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่าง ควบคุมกายหยาบได้ด้วย เห็นไหมแค่ควบคุมกายละเอียดคือลม เหมือนเด็กมันจะร้องไห้เราจะร้องไห้เห็นไหม ลมจะเปลี่ยนเห็นไหม อารมณ์ทางเพศก็เหมือนกัน มันสร้างพลังงานขึ้น กิเลสมันมีพลังงานนะ โอ้ยหนาวหนาวเนี่ยยังร้อนเลยถอดผ้าหมดไม่อายเลยนะ จริง โน่นแหละ นะ คลายพิษแล้วนั่นแหละ ค่อยรู้สึกโอ้ยหนาว ตอนนั้นหายแล้วครับเฮ้ยกูทำได้ยังไงวะ นี่เขาเรียกว่ามืด นะเป็นธาตุของอารมณ์ ที่จริงไม่มีหรอก ไม่จริง ถ้ามันจริงมันก็มีอารมณ์อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย นะเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับผ่านมาผ่านไปเนาะ นี่แหละเรียกว่าเกิดดับ เรียกว่าไม่จริงหรือเรียกว่าอนิจจังเนาะอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงไม่จริง พวกเราก็จริงจริงจังๆกันนะแหม นะ ไม่ยอมถอดเลยอีเตี้ย ไอ้นาว่าไงมันก็ไม่ยอมถอดแล้วกลัวตายมากมึงอะ แหมอายุป่านนี้แล้วไปวัดเดี๋ยวกูเผาให้เอง จองคิวเลยนะ ที่วัดเดี๋ยวมีที่กูมีเมรุมีเผาละไม่ใช่เมรุเราเผากองฟอนเลย นะ วันนี้เนาะหลวงตาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยมั้ง ไม่ชีมีสามเนี่ย อ๋อ <coughs> ฮะ อ๋อ แม่ชี ตอนนี้ผัวกำลังอ้อนให้สึกอยู่ แม่ชี ที่สุดท้ายนะ ไม่รู้จะทนได้มากเท่าไหร่ไม่รู้ นะ ผัวมันยิ่งน่ารัก <coughs> แต่หน้าตาสู้กูไม่ได้ เลยมาอยู่กับกูไง <coughs> พอแล้วเนาะกินข้าวก่อน ค่อยฟัง อาจารย์ตะวันอาจารย์หน่อยอาจารย์ชายครูบาชายเนาะท่านพูดธรรมะให้ฟังเนาะส่วนหลวงตาไม่มีธรรมะ นะ พูดไปเรื่อยอย่างนี้แหละไร้สาระพระองค์เนี่ย เหมือนเป็นโฆษกให้คณะเนี่ยนะ เหมือนโฆษกสายันอะไรอย่างเงี้ยณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลายถึงเวลาแล้ว สายรักมังโกราช